ทะเลแหวกเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่ง ในจังหวัดกระบี่ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อระดับน้ำทะเลลดลง ทำให้สันทรายสีขาวละเอียดปรากฏขึ้น เชื่อมต่อระหว่างเกาะสามเกาะ ได้แก่เกาะไก่ เกาะหม้อ และเกาะทับ สันทรายนี้จะปรากฏเฉพาะช่วงเวลาน้ำลง และจะจมหายไปเมื่อระดับน้ำขึ้น ดังนั้นการวางแผนการเดินทางให้ตรงกับช่วงเวลาน้ำลง จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อสัมผัสความงดงาม ของทะเลแหวกได้อย่างเต็มที่ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมทัวร์ที่พาเที่ยวชมทะเลแหวก และเกาะใกล้เคียง เช่น เกาะปอดะ เกาะไก่ และหาดไร่เล โดยมีบริการทั้งเรือหางยาว และเรือสปีดโบ๊ท ทะเลแหวกถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยว ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนกระบี่ ด้วยความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่สร้างสรรค์สันทรายเชื่อมต่อเกาะทั้งสามเข้าด้วยกัน